รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ชาวหนีเที่ยวกันวันนี้ผมและคุณนาตาลีนะครับ จะพาไปหนีเที่ยวทิพย์กันที่ฝรั่งเศสครับ วันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารร้าน1ดาวมิชลิน และจากนั้นเนี่ยก็จะพาคุณผู้ชมไปกินไอศกรีม พนักงานน่ารักมาก ขนาดไหนเนี่ยต้องไปดูเอาเอง จากนั้นนะครับเราก็จะนั่งรถไฟ TGV ไปปารีสกันทั้งหมดนี้จะอยู่ในหนีเที่ยวกันหนีเที่ยวทิพย์วันนี้ครับ
โอ้โห ได้ยินไหม อีกทีอีกที โอ
ภาษา
้
ถือว่าเยี่ยมเลยเริ่มต้นดีเริ่มต้นดี อาหารร้านนี้จะต้องไม่จืดเชฟเข้าไปเมืองไทยทุกปี
เมืองนี้นะคะเป็นต้นกำเนิดของเพลงชาติฝรั่งเศสเลยค่ะ
นอตรดามครับ หลายคนอาจจะงงว่า อ้าวนอตรดามมันอยู่ที่ปารีสไม่ใช่เหรอ
จะให้ผู้หญิงตักค่ะ
ใช่ รู้ได้ไง
คือหาเรื่องสั่งกับผู้หญิงอะ
เอามันแน่นอนอยู่แล้วอร่อยมันอร่อยขึ้นด้วยไง TGV รถไฟความเร็วสูงเป็นรอคุมท่ากลัวรถไฟชนกัน เป็นห่วงรถไฟ ลูฟทั้งหมดเนี่ยคือลูฟนะ อันเนี้ยไม่ได้ใช่ลูฟนะ อันนี้คือพีระมิด
ขอขอบคุณ True 5G ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า ข้าวตราฉัตรสะอาดได้ใจปลอดภัยได้ตรารับรอง
พี่ฟุกคะบอกคุณผู้ชมกันก่อนดีกว่าว่าตอนนี้เรานั่งอยู่ในร้านที่ไหน
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเมืองโคม่าเมื่อกี้เนี้ยเมืองที่น่ากลัวเมืองโคม่า
ค่ะ <laughs>
นะฮะชื่อโคม่า
เมืองน่ารัก
เมืองน่ารัก ซึ่งร้านเนี้ยชื่อ เนี่ย JY apostrophe S G J อะไรสักอย่างซึ่งเชฟเนี่ยก็ชื่อชองอีฟ
โอเค อืม
แล้วก็เมื่อกี้ผมเข้าไปคุยกับเชฟเข้ามาเขาเนี่ยชอบเมืองไทยมาก ปีที่แล้วเนี่ยเขาเพิ่งไปมา ไม่ใช่ปีแล้ว ปีนี้เขาไปมา แล้วปีหน้าเขาก็ไปอีก นี
อืม่อืม
มาเก็บดาวเพิ่มอีกหนึ่งดาว
ได้หนึ่งดาวนะมิชลินค่ะนี้
ซึ่งอันนี้เนี่ยเอาจริงๆนะตั้งแต่กินทั้งทัวร์กรุ๊ปนี้มา
อืม
มื้อนี้เริ่มต้นดูสวยสุด
ดูดีดูขนมปังนั่นดูขนมปังดูอร่อยมาก
ดูดี แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยต้น olive ที่วางอยู่นะฮะที่มีรูปเห็นเนี่ยนะฮะต้น olive เนี่ยก็มี
โอเค
olive อยู่
อืม
หยิบกินได้เลย แล้วขนมปังดูสิเขาหั่นเป็นสี่ใช่ไหมอันนี้มันก็เหมือนมีสี่
ใช่ค่ะ นี่และนี่จะบอกว่ามันดูรู้เลยพี่ฟุกว่าอร่อย
คือมันเหมือนมีอะไรแบบ เอามันโอ้โหมันดูดีแบบ
พูดจริง นี่ โอ้โหได้ยินไหมอีกทีอีกที โอ
ภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเขาเรียกว่า
้
Symphony of Cracks
Yeah
<laughs> เวลามัน crack แล้วมันเพราะเนี่ยนะแปลว่ามันอร่อย
ว่าแล้วก็กินดีกว่า
ผมชอบมากบอกได้เลยเพราะว่าแม้กระทั่งเนยยังมีชื่อร้านเลยนะ
อู้นี่ไงเนยเป็นชื่อร้านเขาค่ะ นี่
คือแบบใช้ได้เนยก็ยังมีชื่อร้านเลยแบบนี่ ถือว่าเยี่ยมเลยเริ่มต้นดีเริ่มต้นดี หนึ่งที่ผมบอกได้เลยโดยที่ว่ายังไม่ได้ชิมอาหาร
อืม
อาหารร้านนี้จะต้องไม่จืด
อืมทำไมอะคะ
เพราะอะไรไหมอ้าวเพราะว่าเชฟเขาไปเมืองไทยทุกปี
อ้าเหรอคะ
ดังนั้นเนี่ยแปลว่าลิ้นหรือ palate ของเขาเนี่ยต้องคุ้นเคยกับรสชาติจัดของอาหารของเรา
จัด อ้าวเอาละเอาละ
ดังนั้นเนี่ยมันจะมีโอกาสเอางี้มีโอกาสสูงกว่าเชฟคนอื่นๆที่เราจะชอบมากกว่า
ค่ะ
นะ
แล้วการที่เขาไปเมืองไทยทุกปีเนี่ยแสดงว่าเขาชอบอาหารเราเพราะฉะนั้นเขาต้องทำอาหารเขา
ตามนั้น ใช่
inspire by ของเราบ้างแน่นอน
อาจจะมีก็ได้หรืออาจจะไม่มีก็ได้ไม่มาอาจ
ไม่งั้นจะไปทำไมทุกปีเดี๋ยวคอยดูดีกว่าเดี๋ยวคอยดูคอยดูคอยดูลุ้นลุ้น
Horseradish cream
จริงปะ
ของอยู่ดูดีดี
คะสั่งไม่เหมือนพี่ฟุกลีสั่งเป็นโฟกาค่ะแล้วร้านนี้ทำออกมาเป็นโฟกา terrine อย่างที่เห็น เนียน
ค่อนข้างเค็ม
ใช่ค่อนข้างเค็ม
ต้องเอาเกลือออกเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเค็มไป
ขนมปังมันฝรั่ง
ครับ
ที่นี่นี่แบบ ที่ขนมปังกินไปอร่อยหมดเลยอ่ะ
มันแย่แล้วนะ มันแย่ไว้ไหม
มันแบบหนึบ เนาะ ก็ไม่แปลกเพราะว่าเขาบอกทำจากมันฝรั่งไงมันน่าจะแน่นๆหนึบๆ
อืม ก็ มันก็อีก texture หนึ่ง
ทำอันนี้คืออะไรมันคือวิธีอะไรอะ
This is roast beef.
นี่น่าเขาถึงบอกทำ2 วันเลยนะ
อืมเขาเป็นสไตล์ของเขาเป็นสไตล์ของเขา
มันดิบมันไม่ได้ใช่ป่ะ อันนี้ของหวานล้างปาก
โอ้โห
ใช่ไหมคะของหวานล้างปาก
งดงาม
โอ้
เหมือนอาหารจีนนะที่เวลาไปกินอาหารจีนตามลอนดอนแล้วจะมีส้มให้แบบ
ค่ะ ส้ม พี่ฟุก
คือไงให้ใช้มือเหรอ
แล้วใช่ ถ้าลอนดอนอ่ะลีรู้เลยพี่ฟุกทำไงฟุกก็กินอย่างนี้แล้วก็เฮ
ทำกับอชิบ่อย
สดชื่นนะเกรปฟรุตอันนี้เกรปฟรุต
เหมือนกิน เกรปฟรุตเหมือนเลย ไหมเหมือนเลยทำเหมือนเลยว่ะ
เกรปฟรุตเจลลี่นี่ไงวินี่ค่ะวิ
อืม ได้ feel ดิ สนุก
เป็นวุ้นเหมือนวุ้น
เหมือนวุ้น
เอาจริงๆนะคะตั้งแต่กินมาอันนี้แบบสดชื่นมาก มันเป็นเหมือนแบบ pre dessert เฉยๆนะคะตรงนี้มันเป็นวานิลาแล้วก็ตรงนี้ เป็น limoncello granita แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแบบครีม
วานิลา วานิลา
เมอแรงอะ ครีมเมอแรงเปรี้ยวๆอะแล้วตรงนี้ก็เป็นแบบ อันคล้ายๆน้ำตาลปอแปะอะค่ะ แล้วกินด้วยกันอะโอ้ยมันสดชื่นมากเลยจนต้องถ่ายอะ แต่เขาไม่ให้สั่งนะอันเนี้ยแต่แค่บอกว่าที่นี้อันนี้อร่อย อุ้ย หันไปหมดแล้วอ่ะ
ธรรมดาครับธรรมดา
ธรรมดานะ
ผมไวผมไว
ไปหมดเลย
อืม
ช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตก็เป็นการรวมตัวกันของหลายๆแบบมีทั้งมูสมีทั้งแบบไอติมอะไรเงี้ย
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า ผลิตภัณฑ์อาหาร CP
ตอนนี้คุณผู้ชมครับเราสองคนนะฮะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่เมืองสตราสบูร์กนะครับซึ่งมันเมืองที่ใหญ่
มันเป็นเมืองหลวงของแคว้นอัลซาสค่ะ
ใช่ดังนั้นเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใหญ่
คือมันก็ใหญ่แล้วมันก็มีแหล่งช้อปปิ้งแล้วมันก็มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็ค่อนข้างจะดีกว่าเมืองเล็กแน่นอนเพราะว่ามันมีคนเยอะกว่ามันก็ต้องมีอะไรอำนวยความสะดวกให้คนหมู่มากมากขึ้นอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ย
แน่นอน
ที่เรามีเรือซึ่งเป็นเรือที่เป็นกระจกอยู่ด้านบนนะฮะ
ค่ะ คล้ายๆที่ปารีสเลย
คือ ดีเลยแหละฮะนี่ครับก็นอกเหนือจากจะมีร้านนะฮะขายของเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ยังมีคนเนี่ยเอาของ antique มาขายแบบเหมือนคล้ายๆกับเปิดท้ายขายของกันที่นี่แต่ผมเดาว่ามันต้องเป็นวันๆนะเช่น่
ใช่ค่ะ ใช
วันหยุดหรือวันอะไรแบบนี้ เห็นสวยๆแบบนี้นะฮะแน่นอนครับถึงได้เป็นเมืองที่อยู่ในมรดกโลกด้วย
ไม่ใช่แค่นั้นด้วยนะคะพี่ฟุกรู้หรือเปล่าคะว่าเมืองนี้นะคะเป็นต้นกำเนิดของเพลงชาติฝรั่งเศสเลยค่ะ
รู้แน่นอนครับเพราะว่าเมื่อกี้เราได้ยินพร้อมกัน
นี่ ใช่หมายถึงคุณผู้ชม
อ๋อเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังคอยฟัง
ฟังเลยดีกว่า
เพลงชาติของฝรั่งเศสนะครับลามาสยาสนะครับจริงๆแล้วครับเป็นเพลงออกศึกที่แต่งโดยนายทหารนายหนึ่งที่เมืองสตราสบูร์กนะครับเป็นเพลงปลุกใจทหารและเนื้อร้องของเพลงนี้น่ากลัวมากเลยเพราะว่าเป็นการปลุกใจให้ลุกขึ้นมาถืออาวุธเข่นฆ่าศัตรูเอาเป็นว่าใครที่อยากรู้เรื่องประวัติศาสตร์เพลงชาติฝรั่งเศสลองเข้าไปหาดูใน Google นะครับน่าสนใจมากๆ
มาถึงแล้วครับคุณผู้ชมนี่ด้านหน้าของคุณผู้ชมนะฮะ นั่นก็คือ Notre Dame ครับหลายคนอาจจะงงว่าอ้าว Notre Dame มันอยู่ที่ปารีสไม่ใช่เหรออันนี้เนี่ยก็คือ Notre Dame เหมือนกันแต่เป็น Notre Dame of Strasbourg นะครับ
ย่อส่วนย่อส่วน
ผมว่าไม่ย่อเท่าไหร่นะ
<laughs> ย่อ
ข้างบนนี้ก็สูงไม่ใช่น้อยนะสูง142เมตรนี่สูงมากนะครับ
แต่เวลานี้มันยังไม่เปิดสักทีเลยเข้าชมไม่ได้เลยเนี่ยเราไปเดินรอบๆดีกว่าไหนๆมันก็ไม่เปิดละ
ดีครับ
ค่ะ ถ้าเกิดสังเกตนะคะเวลาเรามาเที่ยวต่างประเทศเราก็จะเห็นแบบมีแบบแก๊งเด็กเนี่ยที่ผู้ใหญ่พามาดูโบสถ์กันอ่ะเห็นบ่อยมากซึ่งจริงๆเป็นเรื่องดีนะคะเพราะว่าปลูกฝังให้เด็กมาดูอะไรพวกเนี้ยตั้งแต่เด็ก
ก็คือเหมือนทัศนศึกษาบ้านเรา
ค่ะ
นะครับแต่ก็อาจจะมีคนดูแลเยอะหน่อยเพราะกฎหมายเขาอาจจะรุนแรงกว่าไงจะเห็นว่าสมมุติว่ามีเด็ก30คนจะมีคนดูแล
อืม
3-4 คนเป็นอย่างน้อย
อืมค่ะ
นะฮะตอนเด็กผมเคยไปศึกษาก็มีคุณครูไปคนเดียวนี่แหละนักเรียน 60คนเนี่ย
ค่ะ
นะครับ
เนี่ยพี่ฟุกอยากเข้ามากเลยอ่ะ
อันนี้เนี่ยถ้าอยากเข้านะครับต้องมาให้ถูกต้องตามเวลาพวกนี้ก็มีพักเที่ยงนะฮะตอนนี้เนี่ยเขาพักเที่ยงกันอยู่คือเขาจะพักตั้งแต่ 11:15 ถึงเที่ยง 45 ก็คือมันชั่วโมงครึ่งเพื่อให้คนที่ทำงานในโบสถ์เนี่ยได้ไปทานข้าวบ้าง
ค่ะ ก็ make sense แต่ตอนนี้จ่อยเพราะว่าเราไม่มีเวลาหลังจากนั้นเรากินข้าวเราต้องไปรีบขึ้นรถไฟแล้ว
ครับนี่แก๊งเด็กตามเรามาเลยนะฮะเนี่ยสรุป
หัวหน้าเด็ก
อ๋อโอเค
เดี๋ยวหัวหน้าเด็กอ่ะจะหากินไอติมละ
นี่
เขาบอกว่าเมืองนี้ไอติมอร่อย
แล้วก็สังเกตนะครับว่าทุกที่เนี่ยจะมีการบูรณะตลอดคุณผู้ชมที่ไปต่างประเทศจะเห็นฮะนอตเทอร์ดามหรือว่าจะเป็นดูโอโม่นะฮะ
เอาอีกแล้ว
ทุกที่เลยมันบูรณะกันตลอดเวลานะครับเพื่อให้สวยงามนะครับเพราะว่าคนมาเนี่ยมาท่องเที่ยวตั้งใจมาเขาก็ตั้งใจ ทำอย่างดีให้เห็นนะฮะ
ค่ะ อย่างที่พี่ฟุกบอกไปนะคะว่านี่ก็คือวิหารนอเทอร์ดามเหมือนกันแล้วก็วิหารนอเทอร์ดามเนี่ยจะมีอยู่หลายที่ในฝรั่งเศสแต่ว่าแต่ละนอเทอร์ดามเนี่ยจะต่างกันนอเทอร์ดามที่เป็นใหญ่สุดตัว main สุดเลยอยู่ที่ปารีสอันนี้ก็เป็นนอเทอร์ดามแล้วก็แต่ละนอเทอร์ดามจะมีกากอยค่ะซึ่งเอาไว้ระบายน้ำซึ่งเป็นไอเดียที่ดีมากแล้วก็ดูสวยงามด้วยคนสร้างเขาฉลาดจริงๆเลย
มหาวิหารแห่งซาสบวกนี้นะครับใช้เวลาในการก่อสร้างกว่า 400 ปี สร้างจากหินทรายชมพูอมแดงเป็นมหาวิหารแห่งแรกที่สร้างขึ้นมาในสไตล์โกธิกและมหาวิหารแห่งนี้นะครับได้รับการจดทะเบียนให้เป็นมรดกโลกว่าเป็นมหาวิหารที่มีความสูงที่สุดในยุโรปแถบตะวันตกโดยองค์กรยูเนสโกครับ
เมื่อกี้นะคะเขาบอกว่าเมืองนี้ไอติมอร่อยใช่ไหมคะบังเอิญเดินเดินเดินไม่ได้ตั้งใจต้องเป็นยี่ห้อนี้แต่บังเอิญมาเจออีกแล้วอเมริโน่ที่ลีกินไปแล้วตรงโดโม่ค่ะแต่ว่าคือจะย้ำว่ามันไม่จำเป็นต้องยี่ห้อนี้นะแต่ยี่ห้อนี้ก็อร่อยชัวร์เพราะฉะนั้นมาอีกแล้วค่ะแล้วก็นี่ร้านเป็นร้านใหญ่และลีชอบที่สุดคืออันเนี้ย น่ารักอ่ะคือสัญลักษณ์ของเขาจะเป็นคิวปิด แม้เมื่อกี้ทำเป็นให้ลีก่อนนะจริงๆจะให้ผู้หญิงตักค่ะ
ใช่รู้ได้ไง
หาเรื่องสั่งกับผู้หญิงอ่ะ
เอามาแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าไม่อย่างน้อยคือผมเห็นว่าเขาทำดอกกุหลาบสวยไง
ก็ดีผู้ชายคนนี้ก็น่ารักดีอ่ะ
เขาทำดอกกุหลาบสวยผมก็มั่นใจว่าเขาทำสวยผมก็เลยแบบเอาจากคนนี้ชัวร์ เห็นไหม
โคนที่เป็นดอก
แล้วกุหลาบมันจะนอกจากมันอร่อยขึ้นด้วยไง
แล้วก็จริงๆด้วยนะคะสำหรับลีนะไปมาหลายที่แล้วลีว่าเมืองที่น่ารักน่ารักนะทุกเมืองจะต้องมีม้าหมุนตั้งอยู่
ถูกต้องอย่างเช่นดิสนีย์แลนด์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ ใช่ค่ะชอบมากอ่ะ นะคะมีแกลเลอรี่ลาฟาเยตด้วยนะคะเหมือนที่ปารีสเลยค่ะมันเป็นห้างดังของที่ฝรั่งเศสถ้าใครจะช็อปแบรนด์เนมก็ต้องเข้าไปที่ห้างนี้ค่ะ
นี่ตอนนี้นะฮะเราเนี่ยกำลังจะไปสถานีที่ชื่อว่า Gare de Strasbourg ก็คือสถานีรถไฟของสตราสบูร์กซึ่งเราเนี่ยจะขึ้นรถไฟจากที่นี่ TGV รถไฟความเร็วสูงเหมือนกับชินคันเซ็นญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อตรงไปกรุงปารีสใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงกว่า
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยรถไฟเนี่ยมันจะออกประมาณ 2:15 น.และก็ตอนนี้บ่าย 2แล้ว ตามหลักแล้วเนี่ยเราควรจะมาถึงประมาณนี้แหละถูกต้องคือเราไม่ได้สายมาก
ถูกแล้ว ค่ะ
แต่เราควรไม่สายกว่านี้แล้ว
พี่ปุ๊กที่มองไกลๆอ่ะลีไม่รู้มันเป็นรูปนกเพนกวินอ่ะ
พี่เห็นตั้งนานแล้วมันเป็นเพนกวิน
ทำไมมันถึงเป็นเพนกวินของโปรดลี
นี่ดูน่ารักจัง
ถึงแล้วนะคะสถานีรถไฟค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟนะคะอีก13นาทีรถไฟออกแล้วก็รถไฟที่นี่ตรงเวลามากนะคะคุณผู้ชมคือควรมารอก่อนเวลาออกแล้วก็อีกอย่างที่อยากให้ระวังค่ะเวลามาสถานีรถไฟนะคะระวังกระเป๋าให้มากๆคืออันตรายจริงๆพ่อเรียนอ่ะเคยโดนเลยคือคนมาล้วงเลยแล้วก็แบบโชคดีน้องชายตัวโตไงน้องชายไป2คนลุมโจรได้ก็เลยรอดก็คือว่าโจรเยอะจริงๆค่ะให้ระวังแล้วก็เนี่ย มารอรถไฟกันแล้วเดี๋ยวไปปารีสกันค่ะใช่ไหมคะพี่ปุ๊กมายืนรอเก๊กรอก่อนเลย
ใช่ครับ ใช่ เพราะว่า ผมมายืนรอคุมท่ากลัวรถไฟชนกันเป็นห่วงรถไฟ เกี่ยวอะไรวะ
ไม่รู้จะตบมุกยังไงเลยช่วยด้วย
เฮ้ยไม่มีชนอยู่แล้ว
รถไฟ TGV มาแล้วครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศด้านในรถไฟกัน TGV ที่เรานั่งเนี่ยนะครับเป็นชั้น1นะครับ ขนาดของเก้าอี้ก็จะใหญ่กว่าธรรมดา นั่งสบายแล้วก็เอนหลังได้นะครับ อันนี้ถือว่าดี อันนี้ผมชอบนะครับ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับวางกระเป๋าเดินทาง และมีห้องน้ำในตัวด้วย ขึ้นมาที่ชั้น 2 ของ TGV ครับ ก็จะมีบริการของเคาน์เตอร์บาร์ เราสามารถเลือกซื้อเครื่องดื่มเย็นๆหรือ snack มาทานเล่น แล้วก็นั่งดูวิวเพลินๆได้ครับ เราใช้เวลาเดินทางไปปารีสเนี่ยประมาณ 2 ชั่วโมง ตอนนี้เนี่ยผมขอเวลาส่วนตัวแป๊บหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมพักดูวิวสองข้างทางไปก่อน
ไม่ลงหรอก
ลงมาแล้วครับ2 ชั่วโมงครึ่ง ไม่ได้หลับเลยแต่แบบ งีบ
พี่ปุ๊กแน่ใจเหรอไม่ได้หลับอ่ะ
จริงเหรอ
หลับ
เอาเหรอผมคิดว่าผมแบบ
ลีก็หลับลีก็หลับ
ผมเกือบหลับอ่ะคือหรือหลับแต่เคลิ้มหรือไม่รู้หลับหรือเปล่าแต่ว่าโอเคนะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงปารีสแล้วนะคะ จะเห็นได้ถึงความวุ่นวายมากกว่าเมืองเล็กๆเมื่อกี้ที่เราไปมานะคะ
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาก็ย้ำอีกครั้งว่าต้องระวัง
กระเป๋าให้ดี
กระเป๋า
ส่วนตัวผมเองเนี่ยเราสามารถมองได้หมดเลยนะฮะนี่อันนี้ก็คือเป็นสวนอีกนะฮะ
<laughs> สวยมากนะสวนเนี้ย
ชื่ออะไร The Tuileries อะไรสักอย่าง
อะไรสักอย่าง
พูดไม่ค่อยเก่งภาษาฝรั่งเศสนะฮะเป็นจาแดงอะไรอย่างเงี้ยก็คือจาแดงแปลว่าสวน
ค่ะ เราเข้าไปสวนก่อนนิดนึงแล้วกัน
แล้วก็จากนั้นเนี่ยคือบริเวณนี้คือบริเวณของพิพิธภัณฑ์ลูฟนะครับซึ่งเขาก็จะมีจัดงานเงินอะไรตลอดเวลาเลยเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นนะฮะแล้วก็คือลูฟเนี่ยมันสวยทั้งกลางวันและกลางคืนนะเพราะว่า ส่วนกลางวันเนี่ยมันก็สวยปกตินะฮะเดี๋ยวเราจะเก็บภาพให้ดูนิดนึงแต่พอตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะมีไฟส่องครับ
ค่ะ
คือ ผมเห็นภาพนี้บ่อยที่สุดคือคนเนี่ยมาถ่ายพวกพรีเวดดิ้งกันเดี๋ยวเราลองไปถ่ายไหม
นะคะ ที่แน่ๆนะเราเนี่ยจะเห็นทั้งกลางวันกลางคืนเพราะว่าเวลาเนี้ยมันใกล้มืดแล้วหวังว่าจะได้เก็บภาพให้คุณผู้ชมดูกันนะคะ
นะครับ
ทั้งลูฟกลางวันและลูฟกลาง
ตอนนี้หันไปดูลูฟกลางวันก่อนเลย ลูฟทั้งหมดเนี่ยคือลูฟนะ อันเนี้ยไม่ได้ใช่ลูฟนะ อันนี้คือพีระมิด
<laughs>
หลายคนอ่ะชอบเข้าใจภาพว่าไอ้พีระมิดเนี่ยคือลูฟ
ไม่ใช่
ทั้งหมดเนี่ยมันคือลูฟครับ
พี่ดูความใหญ่ของพิพิธภัณฑ์
อันนี้เป็นทางเข้า
อืม
ที่เราแบบสมมุติซื้อตั๋วเพื่อเข้าเดินลงบันไดไปเป็นทางเข้า
อืม
แล้วเขาทำออกมาเพื่อให้ contrast ระหว่างของเก่าและของใหม่นะฮะแต่ของใหม่เนี่ยก็มีความเป็นแบบขลังๆนะมันคือรูปทรงของพีระมิดที่กิซ่าไงอย่างนั้นเลย
ค่ะ ส่วนใหญ่อะคนชอบถ่ายรูปตรงนี้ไงบางคนก็เลยแบบนึกภาพอ๋อลูฟคือพีระมิดนี้แต่จะบอกว่าลูฟเนี้ยทั้งหมดเนี่ยเพราะฉะนั้นนะคะถ้าจะเข้าเที่ยวพิพิธภัณฑ์นะต้องเตรียมเวลาอย่างน้อย2
ไม่ใช่ทั้งหมดนี้เลย
ชั่วโมง3 ชั่วโมง
2-3 ชั่วโมงเนี่ยครับคุณผู้ชมสำหรับคนที่ ไม่ได้ชื่นชอบในงานศิลปะมากมายนะคือเป็นคนที่อยากมาให้ถึงลูฟไปถ่ายรูปกับโมนาลิซาเซลฟี่นิดนึง
อ่า อ่ะ
จบเดินเข้าไปก็ชั่วโมงกว่าแล้วครับนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าคนที่อยากให้ว่าอิ่มเอิ
อินศิลปะ เตรียมเวลาวันหนึ่งเลยไหม
บได้ วันหนึ่งเต็ม
นี่มันใหญ่ขนาดนั้น
บางคนเป็นวันๆเลยนะฮะบางคนหลายวันนะฮะแต่ละอันเจ๋งๆนั่นเลย
มันใหญ่จริงๆค่ะ
เสาร์หน้านะครับคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมไปกินไปเที่ยวทิพย์กันที่มหานครปารีสใครที่คิดถึงปารีสใครที่อยากไปปารีสห้ามพลาดนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เดินมาตรงนี้นะคะเพราะว่าเป็นสวนที่สวยมาก
เขาเรียกว่าโชว์พาว
ชมพาวนะ
ว่าปารีสเนี่ยเหนือฮะคือหมายถึงว่ามีโอ้โห art ทุกมุมสวยทุกมุม
มื้อแรกในปารีสมีมา100 กว่าปีชื่อโบฟิงเกอร์นะคะเขาบอกว่าร้านเนี้ยเด็ดที่หอย
นะฮะ ล้วงลึกเข้าไปจิ้ม งัด